DZee Movie ภูมิใจเสนอ รีวิวโคตรมัน โลกิเทพกระจอกจอมหลอกลวงถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มได้ แน่นอนอย่างที่เรารู้กันดีว่าธานอสวายร้ายหลักของหนังตระกูล Marvel Infinity Saga ทั้ง 3 เฟสได้จบลงไปแล้วนะครับ และทาง Marvel Studio ก็ได้ปล่อยแผนหนังและซีรีส์ที่จะเข้าเฟส 4 กันหมดแล้วด้วย แต่คนดูอย่างเรา มันก็อยากรู้จริงๆนะครับว่าผู้ใดไผกันวะ จะมาเป็นวายร้ายคนต่อไปจากธานอส ซีรีส์และหนังทุกเรื่องในเฟส 4 มันเลยสำคัญและอยากดูมากๆล่ะครับ ว่ามันจะมีการหยอดตัวร้ายหลักตัวใหม่ไว้ไหมนะ หรือมี Easter egg ตรงไหนบ้าง และเรื่องโลกิที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็เช่นกันนะครับ และหลังจากที่ดูโลกิจบผมก็คิดว่าผมรู้แล้วล่ะครับ ว่าตัวร้ายที่จะเข้ามาแทนธานอสนั้นคือใคร ขอบอกได้เลยว่าถึง Infinity War จะดูยิ่งใหญ่แล้ว ตัวร้ายใหม่นี้จะยิ่งใหญ่คูณ2นะครับบอกเลย และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับผม เรื่องย่อซีรีส์โลกิ อย่างที่เรารู้กันนะครับ เทพแห่งการหลอกลวงอย่างโลกิได้ฝืนชะตาที่จะต้องถูกคุมขังไปยังแอสการ์ดแต่เขาก็บังเอิญได้ทัสแรกมาและวาร์ปหายตัวไปทำให้เส้นเวลาผิดเพี้ยน จนหน่วยงานผู้พิทักษ์เวลาอย่าง TVA ต้องมาจับกุมเขา โดยยื่นเงื่อนไขว่าเขาจะต้องกอบกู้เส้นเวลาที่ผิดเพี้ยนต่างๆ กลับมาเป็นปกติให้ได้ เพื่อแลกกับการที่จะได้รับการไว้ชีวิต โลกิต้องเอาตัวรอดจากชะตากรรมใหม่นี้ยังไงพร้อมไขปริศนาว่าผู้อยู่เบื้องหลังของทุกสิ่งทุกอย่างคือใครกันแน่ ติดตามได้แล้ววันนี้ที่ดิสนีย์พันนะครับ ความรู้สึกหลังดูซีรีส์โลกิจบ หลังจากที่ผมดูจบต้องบอกเลยว่าว้าวมากๆล่ะครับ กับซีรีส์ของมาเวลเรื่องนี้ต่างกับอีก 2 ซีรีส์โดยสิ้นเชิงเลย แต่ไม่ใช่ว่าอีก 2 เรื่องก่อนหน้าจะไม่ดีนะครับ แต่วันด้าก็เห็นเพียงแค่พลังของนางหญิง ที่แทบจะแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลมาเวลหรือ Falcon and the Winter Soldier ก็เป็นแค่ซีรีส์ที่จบในตัวมันเอง แต่โลกิก็แตกต่างกันออกไป เป็นซีรีส์ที่ต้องบอกว่าแฟนมาเวลที่คิดจะดู และติดตามมาเวลต่อไปเรื่อยๆ ซีรีส์เรื่องนี้คือซีรีส์ที่ต้องดูเลยล่ะครับ อธิบายอะไรหลายๆอย่าง รวมถึงทิศทางความเป็นไปของ MCU ว่าในอนาคตจะเป็นไปในทิศทางใดวายร้ายหลักที่จะมาแทนธานอส มันเป็นคำถามที่หลายคนหรือสื่อต่างถามกัน ว่าจะมีใครที่มีฝีมือแข็งแกร่งระดับธานอส หรือเหนือกว่ามัน ที่จะมาแทนธานอสได้ และผมคิดว่าสำหรับผมก็รู้แล้วนะครับ และพอจะเดาได้ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางใด จะมีอีเวนต์ใหญ่ๆอะไรบ้าง แต่ผมขอเก็บไว้ก่อนนะครับ และแนะนำเลยครับหากคุณเป็นแฟนแดนตายควายล้มของ MCU เรื่องนี้คือเรื่องที่ต้องดู ไม่ผิดหวังแน่นอนล่ะครับ ในด้านพล็อตหลักของหนังก็จะออกมาในแนวซีรีส์สืบสวนสอบสวน ซึ่งดีเลยล่ะครับ มันเป็นอะไรที่ผมชอบมาก เปิดปมทุกอย่างให้คนดูว้าวตั้งแต่ EP 1วางปมไว้เพียบ ให้คนดูอย่างเราค่อยๆไขความลับ เงื่อนงำไปพร้อมกับโลกิและแล้วก็ตูมเกิดเป็นโกโก้ครันช์ EP 6 ก็เฉลยจบทุกๆอย่าง เกือบทุกคำตอบเลยล่ะครับ ปูทางทุกอย่างเข้าสู่เฟสใหม่อย่างแท้จริง มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยล่ะครับ แต่ขอบ่นนิดนึงนะครับ มึงตัดจบได้เหี้ยมาก ผู้ทำหนังคงไปเรียนรู้การตัดจบจากละครช่อง7ใช่ไหมเนี่ย สิ่งที่ชอบในซีรีส์โลกิ เราต่างรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าโลกิใช้เทสเซแรกหนีไปในเรื่อง Endgame หลังจากที่จบศึกที่นิวยอร์กและโลกิในตอนนั้นก็ยังเป็นวายร้ายอยู่ ซึ่งบทหนังที่ทำให้โลกิกลับใจมาเป็นคนดีในซีรีส์หนังชุดนี้ มันก็ทำได้ดีมากๆล่ะครับ ผมนี่โคตรซื้อเลยกับแนวคิดอันนี้เนี่ย ส่วนดีไซน์และตัวละครอื่นๆก็ทำได้ดีมาก มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และมี moment ที่น่าจดจำมากมาย ส่วนตัวก็ชอบ EP 5 เป็นพิเศษนะครับฉากที่ตัวละครหนึ่งใช้พลังสร้างเมืองขึ้นมา ใครที่ดูจบแล้วคงรู้กันนะครับฉากนั้นนี่ขนลุกมากๆ
ขนตูดลุกกันเลยทีเดียว
เป็นตัวละครที่เราไม่ได้ทำความรู้จักกับเขาเลย แถมออกมาในซีรีส์เรื่องนี้น้อยมากๆ แต่ฉากนั้นมันกลับ impact กับคนดูอย่างเรามากๆเลยล่ะครับ และส่วนตัวก็ชอบ Easter egg ของหนังเรื่องนี้มากๆนะครับ ทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนำซีนเหล่านั้นมาใช้ได้ดีมากๆ แนะนำให้ลองหาดูนะครับ มีเต็มไปหมดเลยถ้าสังเกตดีๆ สิ่งที่ไม่ชอบ ส่วนตัวผมก็ไม่ชอบทัศนคติบางอย่างของตัวละครนะครับ มันไม่สมเหตุสมผลนะแต่ส่วนอื่นก็แทบจะไร้ที่ติเลยนะครับ ส่วนงานด้านภาพก็ดีงามพระรามแปดมากๆ ตัดต่อได้ยอดเยี่ยม CG ก็โคตรดี สเกลภาพนี่ระดับเดียวกับภาพยนตร์เลยล่ะครับปรบมือสิครับรออะไร <laughs> สุดยอดมากๆ สรุปสุดท้ายนะครับ หากใครชอบหนังมาเวลและอยากดูจักรวาลนี้ต่อไป และไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนที่ติดตามแค่ภาพยนตร์ หรือแฟนแดนใต้ที่อ่าน comic และดูหนังด้วย ขอบอกเลยครับว่าไปดูเถอะ มึงไปดูซะ และจะได้รู้ว่ามันสุดยอดมากแค่ไหนนะครับ และสำหรับซีรีส์โลกินี้ DZee Movie ขอให้คะแนนอยู่ที่
9 เต็ม 10 นะครับ
ขัดใจแค่ตอนตัดจบอะส่วนอื่นที่เหลือก็ perfect มากๆล่ะครับ และก็คาดการณ์ว่านะครับซีรีส์ก็จะมีซีซั่น 2 แน่นอน เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมรับชมไว้ได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ขอลาไปก่อน สวัสดี ไปละจุ๊บๆ